ค่ะมาแกะเนื้อกันเนาะพี่น้องเนาะ แกะเนื้อดูนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ อันนี้หนังป้าแต้งไม่กินนะคะ บางคนเขาจะกินหนังเนาะแต่ป้าแต้งจะไม่กินหนังนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง สวยไหมคะ น่าทานมากค่ะนะคะ ดูค่ะพี่น้องอุ้ยน่าทานค่ะ ควันหุยหุยนะคะพี่น้องค่ะนะคะ หนาวก็หนาวควันก็ควันค่ะแบบนี้ก็ไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะป้าแต้งก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากขอบคุณนะคะทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะแล้วก็ฝาก กดติดตามแล้วก็รับชมช่องป้าแต้งไว้ด้วยนะคะ